And this video sponsored by E A. รีวิว map ต่างๆ ที่มากับภาคเสริมในเกม The Sims สี่ map ไหนสวย map ไหนถูกจริตกับเรา คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มกันที่ map Magnolia Promenade วิวทิวทัศน์จะเป็นสไตล์คนเมืองมาเดินช้อปปิ้งช็อปใจ ขนาดของ map นี้ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าแลกมากับวิวทิวทัศน์และประโยชน์ในการใช้สอย map นี้ ถือว่าคุ้มค่ามากเลย map นี้มากับภาคเสริม Get to Work ค่ะ ถอนหายใจยาวๆ แล้วสูดอากาศอันบริสุทธิ์ของภูเขาเข้าไปลึกๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศและวิวทิวทัศน์หลักล้าน ที่นี่เต็มไปด้วยหินและลำธารอันเงียบสงบ มีหมู่บ้านโบราณที่ตั้งถิ่นฐานรายล้อมกับอารยธรรมของ map นี้ map นี้มีชื่อว่าวินเดนเบิร์กค่ะ มากับภาคเสริม Get Together ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ต้องจัดเลยนะคะ ตรงกันข้ามกับธรรมชาติก็เป็นชีวิตคนเมือง ตึกสูงตระหง่ารถไฟฟ้าวิ่งผ่าน กับ map ซานมาชูโน ที่นี่จะแบ่งเขตเป็น สี่ ส่วน จะเป็นส่วนของย่านตลาดเครื่องเทศ ย่านศิลปะ ย่านแฟชั่น และย่านเมืองสูงตระหง่า แอบมีสวนสาธารณะไว้บริการชีวิตคนเมืองด้วย และแต่ละย่านก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ที่จะมาในทุกๆอาทิตย์ ใครที่ชอบต้องจัดกับแพ็ค City Living เลยค่ะ map ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ในหุบเขาที่ถูกลืมเลือน บรรยากาศที่นี่อึมครึมจนน่ากลัว ว่ากันว่ามันเป็นที่ที่แสงแดดส่องมาไม่ถึง และท้ายหมู่บ้านก็มีผู้ที่ปกครองและดูแลหุบเขาแห่งนี้ตลอดหลายสิบปีมาแล้ว map นี้มีชื่อว่าหุบเขาที่ถูกลืมเลือนมากับภาคแวมไพร์ ตื่นตาตื่นใจไปกับชายฝั่งของอ่าวบริดเดลตัน ในเมืองนี้คุณจะได้เห็นสัตว์เลี้ยงหลากหลายที่เดินเล่นกันอย่างสบายจิตสบายใจ ธรรมชาติอันงดงาม ท่าเรือข้ามฟาก และพิพิธภัณฑ์กลางทะเล เป็น map ที่ทั้งซิมและสัตว์เลี้ยงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ที่นี่มีชื่อว่าอ่าวบริดเดลตัน มากับภาค Cats and Dogs ค่ะ ว่ากันว่าที่ดินแถบนี้ราคาแพงหูฉี่ แต่ก็มีย่านที่เหมาะสำหรับซิมที่จะเริ่มต้น ที่มีความฝันอยากจะรวยและมีชื่อเสียง ไต่เต้าขึ้นมาจนซื้อที่ดินที่แพงที่สุดบนเนินเขาพินาเคิลได้ ยามค่ำคืนที่ไม่มีวันหลับไหล เต็มไปด้วยแสงสีและดนตรีกับเดลโซวาเล่มากับภาคเสริม Get Famous สิ่งเดียวที่แปลกประหลาดไปกว่าผู้คนนั้นคือดอกไม้ เมืองเล็กอันเงียบสงบที่เคยสวยงาม แต่ปัจจุบันผู้คนค่อยๆเปลี่ยนไป กองกำลังทหารและนักวิทยาศาสตร์ที่เหมือนจะปิดบังอะไรบางอย่างกับชาวบ้านแบบเราๆ พอจะมีทางไหมที่จะฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ ให้กลับไปสวยงามดังในอดีตอีกครั้ง กับเมืองป่วนคนแปลกมากับภาคเสริม Stranger Wheels ค่ะ หมู่เกาะน้อยใหญ่กลางทะเล แล่นเรือใบชิวๆ หาดทรายที่สะอาดสะอาด ธรรมชาติร่มรื่น รวมไปถึงน้ำตกอันเป็นเอกลักษณ์ ที่นี่คือสุรนี เกาะที่ภูเขาไฟยังไม่มอดดับ แหล่งธรรมชาติชั้นเลิศระดับโลกที่มีทั้งสัตว์ทะเลสวยงาม พร้อมกับตำนานนางเงือก ใครชอบต้องจัดมาเล่นกับภาคเสริมนี้เลยนะคะกับ Island Living เมืองแห่งความฝัน ดินแดนอันสวยงาม ทั้งลำธารไหล อากาศบริสุทธิ์ สัตว์นานาพันธุ์ และมีประตูมิติที่สามารถทะลุไปยังดินแดนแห่งพ่อมดแม่มดได้ ตรอกไดอากอนที่เป็นแหล่งซื้อขายอุปกรณ์สำหรับพ่อมดแม่มด map นี้มีชื่อว่า Glimmerbrook มากับภาคเสริม Realm of Magic ค่ะ เมืองที่อบอุ่นเต็มไปด้วยผู้คนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนที่เนินเขากิฟส์ ปั่นจักรยานสำรวจการผสมผสานสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่และทันสมัยได้อย่างลงตัว มีแม่น้ำตัดผ่านเป็นมุมสุดโรแมนติกที่เหมาะแก่การนัดเดท ที่นี่มีชื่อว่า Britechester มากับภาคเสริมที่ชื่อว่า Discover University ย่านที่อยู่อาศัยที่เต็มไปด้วยมลพิษทางอากาศ ฝุ่นควันพิษจากอุตสาหกรรมและขยะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเราชาวเมืองร่วมมือร่วมใจ หันมาใช้พลังงานทดแทน รู้จักการนำขยะมารีไซเคิล ไม่แน่ เมืองนี้อาจจะกลับมาสวยและน่าอยู่มากขึ้นก็ได้ กับ map ท่าเรือเอเวอร์กรีน มากับภาคเสริม Eco Lifestyle เมืองแห่งนี้กลายเป็นจุดสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว ที่กำลังมองหาทั้งการพักร้อนที่ได้ผ่อนคลายและผจญภัยในทริปเดียว เมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่น หมู่บ้านโบราณและสมัยใหม่ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม อาหารอร่อย รวมไปถึงวัฒนธรรมที่สวยงามของที่นี่ กิจกรรมการผจญภัยต่างๆ ที่ตั้งแต่ปลายเขาไปจนถึงสูงสุดของยอดเขา ที่นี่คือภูเขาโคโมเรบิ มากับภาคเสริม Snowy Escape ค่ะ ความงามของธรรมชาติ ตั้งแต่น้ำตกคอเอเลีย ไปจนถึงสายน้ำใสสะอาดของแม่น้ำเบคลีย์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวชนบทของที่นี่ไว้ ชาวเมืองที่เป็นมิตรใช้ชีวิตพอเพียง ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ รวมไปถึงสัตว์ป่าตัวน้อยๆ ที่พร้อมทำให้ชีวิตของคุณที่นี่ เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ map นี้มีชื่อว่า Henford on Bagley มากับภาคเสริมที่มีชื่อว่า Cottage Living เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความรักและโรแมนติกที่สุด ชายหาดที่สวยงาม วิวแสนจะโรแมนติกกระจายอยู่เต็มเมือง เป็นที่ที่ชาวซิมเลือกใช้เป็นสถานที่แต่งงานมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ชาวเมืองที่นี่เป็นมิตรอย่างไม่น่าเชื่อ รับรองว่าถ้าได้มาเราอาจจะได้เนื้อคู่ติดกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ เป็น map ทาโทซามากับภาคเสริม My Wedding Story สถานที่สำหรับออกทริปครอบครัว ตั้งแคมป์ ปิ้งบาร์บีคิว สำรวจสัตว์ป่าทั้งน้อยใหญ่ บรรยากาศอันเงียบสงบ มีลำธารที่ใสสะอาดจนดื่มได้ เมื่อคุณมาพักผ่อนที่นี่ คุณอาจจะพบกับเพื่อนใหม่ๆที่ชอบการตั้งแคมป์เหมือนกัน ล้อมวงผิงไฟ พูดคุยทำความรู้จักกันอย่างสนุกสนาน ที่นี่คือ Granite Falls มากับภาคเสริม Outdoor Retreat ค่ะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการผจญภัยสุดตื่นเต้น สำรวจอารยธรรมโบราณที่อาจยังไม่ถูกค้นพบ การเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายทั้งจากทางพืชและสัตว์ หรืออาจจะเป็นคำสาปจากคนโบราณก็ได้ วิวทิวทัศน์อันงดงามที่ผสานกับอารยธรรมได้ดี ชาวเมืองที่เป็นมิตร รวมไปถึงโครงกระดูก ที่นี่คือเซนต์วาโดราดามากับภาคเสริม Jungle Adventure ว่ากันว่าในป่าลึกแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยโรงเลื่อยไม้ แต่ปัจจุบันกลับทิ้งร้างไว้อย่างไร้สาเหตุ อาคารเขรอะสนิมถูกใช้เป็นที่กำบังแก่ผู้อาศัยจำนวนหนึ่ง ธรรมชาติอันน่าหลงใหลที่ห่างไกลผู้คนและเป็นส่วนตัว ที่นี่คืออีกแห่งหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ และทุกคืนที่จันทร์เต็มดวงจะเต็มไปด้วยเสียงเห่าหอน แมปนี้มีชื่อว่านิคมจันทพฤกษ์มากับภาคเสริม Werewolves ค่ะ เมืองแห่งความสุขของวัยหนุ่มสาวที่มีทั้งโรงเรียนมัธยม สวนสนุกและแหล่งรวมตัววัยรุ่น ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนที่เป็นมิตร ธรรมชาติสวยงาม ทะเลสาบลาซูลี กิจกรรมวันหยุดมากมาย แบบนี้มีชื่อว่า Copperdale มากับภาคเสริม High School Years ค่ะ เริ่มต้นจากการเป็นเมืองประมงเล็กๆ ก่อนจะกลายเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการประมงและอุตสาหกรรมขวดกระป๋อง แต่ปัจจุบันที่นี่เป็นที่ตั้งของสวนสาธารณะที่สวยงาม และระแวกชานเมืองอันเงียบสงบ เป็นที่ที่เหมาะแก่การเริ่มต้นมีครอบครัว มีลูกๆ และที่นี่คือซานซิควยามากับภาคเสริม Growing Together ชุมชนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นจากการรวมตัวของคนคลั่งรักม้า ใช้เวลาเพียงไม่นานที่นี่ก็กลายเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเกี่ยวกับม้า ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึก แหล่งหางานให้น้องม้า รวมไปถึงสนามแข่งม้า ธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยก้อนหินกับหุบเหวลึกที่ต้องระวัง แบบนี้มีชื่อว่า Chestnut Ridge มากับภาคเสริม Horse Ranch ค่ะ เมืองสไตล์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตั้งอยู่แถบชายฝั่งทะเลชิ ธรรมชาติมากมาย อารยธรรมและความเชื่อ ที่นี่เต็มไปด้วยสีสัน ทั้งจากอาหารท้องถิ่นและความวุ่นวายในชุมชน ผู้คนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และใจดี กลางคืนที่ไม่เงียบสงบ ที่นี่คือแมปโทมารังมากับภาคเสริม Florent ค่ะ ด่านหน้าอันห่างไกลที่ตั้งอยู่บนขอบกาแล็กซี่แห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นทางแยกของเส้นทางค้าขายผ่านความเร็วแสง แต่แล้วความโดดเด่นนี้ก็ถูกมองข้ามไป หลังจากมีการเดินทางแบบ hyperspace เกิดขึ้น ตอนนี้จึงกลายมาเป็นที่พักพิงของผู้ที่ต้องการจะอยู่นอกกระแสหลัก เป็นท่าด่านอันรุ่งเรืองของเหล่านักขนของเถื่อน นักค้าจอมคดโกง และเหล่านักผจญภัยที่เดินทางระหว่างพื้นที่ไร้พรมแดนกับพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ที่นี่ถูกเรียกว่าบาตู มากับภาคเสริม Star Wars Journey to Batuu ค่ะ และนี่คือ map ทั้งหมดที่มีในเกมณวันที่ลิสาทำคลิปนะคะ คุณผู้ชมชื่นชอบ map ไหนกันบ้างคะ แล้วก็เพราะอะไรลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย และเร็วๆนี้ก็จะมีภาคเสริมใหม่ที่จะมี map ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย ต้องรอติดตามเลยนะคะลิสาไม่พลาดแน่ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของลิสาสามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิสากันได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซื้อภาคเสริมเกม The Sims สี่ ผ่านเว็บ อี เอ หรือว่าแอป อี เอ อย่าลืมใส่โค้ด RABPINKS เพื่อเป็นการสนับสนุนลิสาได้นะคะ ใช้เถอะนะคะ เพื่อค่านมลูก